สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็นระบบ on grid สามพัน วัตต์นะครับ หรือ สาม เค นะครับ ชุดนี้ใช้แผ่นได้ตั้งแต่ แปด ถึง สิบ แผ่นนะครับ มีคู่มือการติดตั้งไปให้นะครับ สาย ซี ที นะครับ ซี ที คล้องเข้ากับเส้นลายนะครับ ซี ที คล้องกับเส้นลาย ลูกศรชี้ลงนะครับ แล้วก็จ้ำในส่วนของด้านล่างของเบรกเกอร์มาเข้ากับตัวเบรกเกอร์ของผมได้เลยนะครับ ก็คือ line เอ ซี input เช็คให้ถูกต้องนะครับ เส้นลายเส้น neutral แผงโซลาร์เซลล์ต่อบวกต่อลบ เช็คให้ถูกต้องนะครับ วิธีการต่อมีให้ครบเลย แล้วก็ในส่วนของ ซี ที ไปคล้องเข้ากับเส้นลายที่ก่อนเข้า main breaker นะครับคล้องเส้นลาย ลูกศรสังเกตดูดีๆว่ามันจะมีลูกศรอยู่นะครับ ลูกศรชี้ลงนะครับ ลูกศรชี้ลงคล้องเส้นลาย ส่วนด้านล่างจ้ำเข้ากับตัวเบรกตัวอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมเซตระบบทุกทุกอย่างไปให้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อเป็นชุดสำเร็จไป หรือว่าซื้อเฉพาะตัวอินเวอร์เตอร์ไปนะครับ ผมจะทำการเซตระบบตั้งค่าอินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ย้อนนะครับ ไม่ให้ย้อนเข้ากับมิเตอร์การไฟฟ้านะครับ จะผลิตเท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับ ใช้เท่าไหร่ถึงจะผลิตเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ ผมได้เซตระบบไปให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าหน้าจอเนี่ย หน้าจอเดี๋ยวดูจากหน้าจอนะครับ อ่าอ่าอ่ามันจะผลิตอยู่ ตอนนี้จะไม่ผลิตนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ กิโลวัตต์นะครับ พอมีโหลดนะครับ ตอนนี้ผมจะลองกับตัวหม้อหุงข้าวให้ดูนะครับ กินประมาณ สามถึงสี่ร้อย วัตต์นะครับ อ่า ก็จะผลิต เห็นไหมครับ ผลิตขึ้นมา สี่ร้อย ห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็คือผลิตมาชดเชยกับหม้อหุงข้าวนะครับ โหลดใช้เท่าไหร่ถึงจะใช้จะผลิตเท่านั้นนะครับ จะไม่ผลิตเกินนะครับ ถ้าเกิดผมเอาหม้อหุงข้าวออกนะครับ ก็จะหยุดผลิตนะครับ จะลดกำลังการผลิตลง เห็นไหมครับ จะไม่ผลิต คือถ้ามีโหลดถึงจะผลิตนะครับ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้ย้อนเข้ากับมิเตอร์การไฟฟ้านะครับ ข้อควรระวังต่อให้ถูกต้องนะครับ เช็คเส้นลาย เส้น neutral ให้ถูกต้องนะครับ วิธีการเช็คเส้นลายนะครับ ก่อนพอต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย ก่อนที่จะยกเบรกเกอร์นะครับ ให้ท่านใช้ไขควงเช็คก่อนนะครับ ว่าเส้นที่ต่อนั้น เห็นไหมครับ จะมีไฟ ไขควงจะมีไฟนะครับ เส้นลายคือเส้นที่มีไฟนะครับ ต่อให้ถูกต้อง เส้นลายคือเส้นที่มีไฟนะครับจำให้ถูกต้องก่อนที่จะยกเบรกเกอร์นะครับ เช็คความเรียบร้อยให้ถูกต้องก่อนนะครับ ในส่วนของแผ่นโซลาร์เซลล์ก็ต่ออนุกรมกันได้เลยครับ อนุกรม แปดถึงสิบ แผ่นได้เลยนะครับ มาเข้ากับชุดอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ เท่านี้เครื่องก็ทำงานเลยนะครับ สวิตช์โยกอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถดู ผ่านมือถือได้นะครับ ดูกำลังการผลิตผ่านมือถือได้นะครับ มีสวิตช์โยก on off อยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ พอต่อทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็เปิดเบรกเกอร์ทั้งหมดเลย แล้วก็ on on ตัวสวิตช์ขึ้นนะครับ on ตัวสวิตช์ขึ้นได้เลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณพี่ประเสริฐนะครับ สั่งมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ลูกค้าซื้อแล้วสามารถไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ ไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกยินดีบริการทุกท่านครับ ชุดนี้เป็นชุดประหยัดไฟในบ้านนะครับ ต้องการเปิดแอร์นะครับ ใช้ไฟในช่วงกลางวันนะครับ จะช่วยลดค่าไฟได้นะครับ แนะนำเป็นชุด on grid เลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องลงทุนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ